ร้านป้านาถนะคะ หลายคนถามหลายคนบอกว่าร้านอยู่ที่ไหนถามนะคะ ร้านป้านาถอยู่ตลาดไทยค่ะ ตลาดไทคลองถมนะคะ ไม่ใช่ตลาดขายผักผลไม้นะ เป็นเป็นตลาดคลองถมขาย เอ่อเป็นตลาดนัดคลองถมจะมีเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัสมีแค่สองวันเท่านั้นนะคะ อังคารและพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึงสามทุ่มค่ะ เป็นตลาดนัดคลองถมนะคะป้านาถจะไปอยู่ที่นั่นนะคะ ตลาดนัดค่ะป้านาถไม่ได้อยู่ในอาคารถาวรไม่ได้อยู่ในตึกใหญ่โตนะคะ เป็นตลาดนัดค่ะ จะไปที่ตลาดนัดเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัสเท่านั้นสองวันค่ะ นะคะ ไปเจอไปรอรับนะคะ ทุกคนมาหาป้านาถได้ตัวเป็นๆเยอะค่ะมาหาป้านาถเยอะแล้ว หลายคนบอกว่า เอ่อ ดูจนมั่นใจแล้วก็มามามาจากต่างจังหวัดก็มีนะคะ บางคนไม่ได้ว่า มาโดยตรงนะคะ มาแบบมาธุระแล้วก็ติดเหรียญมามาให้ป้านาถมาเฉพาะมาให้ตรงวันอังคารพฤหัสอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ ป้านาถไม่ไม่ ไม่ทักหาใคร ไม่นัดรับ ข้างนอกใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีติดต่อหาใคร ไม่มีโทรหาใคร ไม่มีไม่มี inbox หาใครนะคะ แน่นอนเลยนะคะ ไม่หาไม่ติดต่อใครทั้งหมดนะคะ โทรมายังไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะมีเวลารับเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าเอ่อ ให้ป้านาถทักไปไม่ไม่ทักนะคะ ไม่ทัก แล้วทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ป้านาถโทรกลับไม่โทรนะคะ ไม่โทร ก็ขั้นตอนของป้านาถก็มีวิธีการแบบนี้ป้านาถเพื่อที่จะทำงานตัวเองง่ายขึ้นนะคะ บอกราคาไปเลยชัดเจน ตัดสินใจซื้อตัดสินใจขายง่ายนะคะ สะดวกทั้งสองฝ่ายทั้งคนซื้อคนขาย ไม่ทักหาใคร ไม่นัดรับไม่ไปหาถึงบ้านนะคะ มาขายให้ป้านาถที่ร้านหรือไม่ก็ส่งมาตามขั้นตอนที่ป้านาถบอก ค่ะ ชัดเจนนะคะ ชัดเจนที่สุด รับอะไรราคาเท่าไหร่บอกหมดชัดเจนค่ะ เพื่อที่จะง่ายในการตัดสินใจของคนซื้อและคนขายค่ะ โอเค แค่นี้ก่อน